สวัสดีครับตอนนี้อยู่เซ็นเตอร์พ้อยท์อุดรนะ อยู่ฝั่งข้างๆนะ ท่าโน้นนะ วันนี้มาเดินดู ฮะ บอไอ้ว่านี่โอเคเหรอ นะเดี๋ยวดูนะ นะครับเสื้อผ้าเยอะแยะ
สนใจบ่อิ่ม
<laughs> นะครับของขายเยอะแยะนะครับ เอายัง เราเดินดูด้วยครับ สวยๆครับที่อุดร นะครับ สวยๆนะถูกๆนะตัวละ100นี่ครับเสื้อผ้าสวยๆนะครับ นี่เลย ใครอยากจะได้เสื้อผ้าสวยมาที่นี่ครับ ที่อุดรนะครับ สวย ครับรองเท้าก็มี เอาอยู่บ่เนี่ยนะ
คู่หน่อยใส่บ่ได้
โซนนี้ก็เป็นโซนของนะ ของพวกเสื้อผ้าครับพวกนี้ครับ ถ้าไปโซนนั้นก็จะเป็นอาหารนะ ที่มีซุ้มไก่ข้างบนนะ <laughs> โซนอาหารฝั่งนั้นก็เป็นอาหารนะ นี่นะครับซื้อแล้วครับ เป็นผ้าเช็ดตัวนะ เนี่ยบรรยากาศด้านข้างครับ ข้ามมีร้านรองเท้านะ ครับดอกไม้สวยครับ อันนี้ช่วงกลางนะครับ ครับสวยๆนะ ถ้าไปตรงนี้นะครับข้างหลังนี้อันนี้เป็น เขาร้องเพลงสดครับอันนี้ดนตรีสดครับตอนกลางคืนครับเดี๋ยวเขาจะมีนักร้องกับนักดนตรีมาเล่นนะครับตอนกลางคืนนะ แล้วก็มานั่งกินอาหารชิวๆครับบรรยากาศดีๆครับ นี่เลยครับของกินเยอะแยะนะอุดรนะผม นี่ครับที่บอกว่าสุ่มไก่นะอันนี้นะจะเป็น อาหารนะ จะมีให้แลกคูปองนะครับตรงนี้ครับใครอยากมากินตรงนี้ได้เลย นั่งชิวๆ นี่นะครับบรรยากาศนะครับยามเย็นนะครับ ออกมาแล้วนะครับผม อันนี้ข้างนอกนะครับ สวยๆไปไหนต่อไหน ไป
ไปเซ็นเตอร์พอยท์แล้วครับไปข้างตลาด
โอเคครับเราจะข้ามไป ฝั่งเซ็นเตอร์พอยต์แล้วนะครับคราวนี้อันนั้นคือสถานีรถไฟอุดรนะครับ นี่คือสถานีรถไฟอุดร เราจะไป นะรถมานะ ครับมีของขายเยอะแยะนะครับ วันนี้มา adventure นะ นี่เลยมีสะพายกระเป๋านะ
อ๋อ
<laughs> นี่สวยๆครับ ดูนะรองเท้าสวยๆ
โอ้ยอยากได้
นี่คู่ไก่นั่นผู้
นี่วะ กำลังใส่นะ
เนี่ย สวยๆ เนี่ยรองเท้าเยอะแยะสวยๆนะรองเท้า เนี่ย นี่ครับใครอยากได้รองเท้าดาวเทียมครับ
คือแป้งค่ะ
<laughs> ใช่ดาวเทียมไหม ตาช้าง
ไปใส่คู่กับแม่เนาะ
<laughs> 69 บาทโอ้สมัยก่อนนี้คู่ละ10 กว่าบาท20
20
บาทนะครับ เนี่ยพาเดินดูนะครับ
สั่งไปเดียว
<laughs> เนี่ยชุดสวยๆ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับ เซ็นเตอร์พอยต์ ไปทางไหนต่อ
ไปทางไหน
เราไปดูโซน ต่อไป อันนี้ของกินนะครับฝั่งนี้
ซื้อให้แม่วะ
ซื้อเลยแม่มากินยัง ซื้อแล้วเลย
เอาอันนี้ที่เขียนก่อนนี้
ก็เติม
เอา อ๋อ
ดักแด้นะ
ใส่
นี่ปะ
เดี๋ยวมีอยู่ไปจากคนก่อน
ไปเดี๋ยวเราไปดู
แม่จมอยากกินอันนี้
เข้าไหนครับพวกเข้าไหน
เอาบนไม่กินนะ
ถ้าออกนั่นไหน จะได้ทางนะ ของกินนะครับ
ตอนบ่ายนั่นแหละเราคิดถึง
นี่ครับของกิน ซื้อแม่ได้กันนะ เอาสักอย่างเลย น่ากินมั้ยล่ะ ครับอยู่ที่ของกินนะครับซื้อไปให้แม่ นี่นะครับ ไปเราไปดูฝั่งนี้ครับ ตลาดเซ็นเตอร์พ้อยท์นะ ไปส่งไปเลย ครับซื้อกลับบ้านให้แม่นะ
ร้อนเลยครับเลือกเลยฮะ
กับข้าวน่ากินมากครับแถวนี้นะ
ไปดูก่อนนะครับแกงร้อนๆเลย
เนี่ยของกินเยอะแยะครับ มีอะไรครับโอ้ยตรงนี้ก็น่ากินนะเนี่ย ร้านนี้นะ ยำ ไปตรงไปเลย หามวย
เอามานี่
โน่นนะครับอยู่โน่น เจอแล้วครับปลาหมึกครับปลาหมึกเจ้านี้อร่อยที่สุดในโลกครับ นี่ครับ เนี่ยปลาหมึกนะครับ เนี่ยร้านนี้พ่อค้าแม่ค้านะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับเนี่ยมาได้นะครับที่ยูดี
อยู่ดีอุดร
ยูดีอุดรนะครับที่เซ็นเตอร์พอยต์นะครับตรงนี้